ต้นต้นใหญ่ต้นนั้นต้นยางครับ เออเหรอคะ นกเหยี่ยวเหยี่ยวนกเขาครับ บินมาอุ้ย
นกโขกใหญ่เว้ย
บื้อเลยอ่ะอุ้ยนกแก้วครับทั้งนั้นเลยครับเลยอ่ะ เวลาเข้าพรรษานกปากห่างก็ไปเข้าพรรษาที่อินเดียค่ะ นะครับรถจับขา
ผมว่าการเจอนกที่เราไม่คาดฝันน่ะมันดีกว่าการเจอนกที่เราอยากเจอแล้วแล้ว ตั้งใจไปเจออย่างเงี้ยแล้วเจอ
นก สัตว์น่ารักสวยงาม มีปีกอิสระ เพื่อโบยบินใช้ชีวิตในธรรมชาติ ได้เห็นนกมีที่อยู่ มีอาหาร ปลอดภัย มีความสุข คนดูนกอย่างเราก็มีความสุขไปด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการทุ่งแสงตะวัน ประเทศไทยของเรามีนกชนิดต่างๆถึงพันกว่าชนิดเลยนะคะ ความหลากหลายเกิดขึ้นเพราะว่าระบบนิเวศของบ้านเราเนี่ยมีหลากหลายค่ะ นักดูนกจากต่างประเทศบินมาดูนกในเมืองไทย เมืองไทยเองก็มีกลุ่มต่างๆที่จัดเป็นกลุ่มกิจกรรมเกี่ยวกับการดูนกมากมายเลยค่ะ ส่วนที่นี่นะคะเป็นลักษณะพื้นที่ชุ่มน้ำมาที่นี่เพราะว่ามีเรื่องอยากจะเล่า นั่นก็คือมีนกชนิดหนึ่ง เป็นนกขนาดใหญ่สวยงามมาก เรียกว่าสูงพอๆกับคนเลยนะคะ สูญพันธุ์ไปจากเมืองไทย ผู้เกี่ยวข้องหลายฝ่ายพยายามรื้อฟื้นแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติใหม่ ตอนนี้นกกระเรียนพันธุ์ไทยโบยบินอีกครั้งหนึ่ง และเด็กๆในชุมชนก็ได้เรียนรู้เรื่องนี้ ทุ่งแสงตะวันจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กจากการเรียนรู้ดูนก
ย้อนไป สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้ว นกกระเรียนพันธุ์ไทยเป็นนกที่เหมือนนกในตำนาน มีแต่เรื่องเล่าที่เลือนลาง แทบจะเลือนหาย เพราะสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติ
อ๋อเห็นแล้ว
วันนี้เด็กๆที่บุรีรัมย์ต่างตอบอย่างภูมิใจว่าบ้านฉันมีนกกระเรียนพันธุ์ไทย ในบรรดานกหมื่นชนิดบนโลก มีนกที่บินสูงที่สุด นกที่บินเร็วที่สุด นกที่ตัวโตที่สุดอย่างเช่นนกกระจอกเทศ แต่บินไม่ได้ นกกระเรียนได้ชื่อว่าเป็นนกบินได้ที่ตัวสูงที่สุดในโลก
กี่เซน ร้อยหกสิบเซนหนูสูงขึ้นนี่น้องโพเลยแต่ยังไม่เท่านกกระเรียนนกกระเรียนสูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบเซน
เจ็ดสิบเซนอีกไม่นานก็เท่านกกระเรียนแล้ว
นกกระเรียนเป็นนกที่มีท่วงท่าสง่างาม ทั้งตอนหากินอยู่บนพื้นราบ โบยบินอยู่บนท้องฟ้า และเต้นรำจีบคนรัก ที่โรงเรียนบ้านหนองมะเขือบุรีรัมย์ เด็กๆรู้จักนกกระเรียนเป็นอย่างดีค่ะ
นี่คือภาพสุดท้ายที่เคยบันทึกไว้ถูกไหม ก่อนที่จะสูญพันธุ์ไป
ครับ แต่ปัจจุบันมันมีเยอะกว่านี้นะครับพี่นก มาถึง ร้อยสามสิบสาม ตัวครับ
ณตอนนี้เป็นร้อยสามสิบสามตัวที่เขาปล่อยทั้งหมดหรือว่ามันสามารถแพร่พันธุ์เองได้ด้วย
แพร่พันธุ์เองได้ด้วยครับ
อืมแต่ป้านกคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าชาวบ้านเองก็ช่วยกันดูแลด้วยไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ช่วยกันดูแลโดยไม่ใส่สารเคมีในข้าวครับ
อืม
เพื่อให้นกทำรังได้ครับ
อืม
คือปล่อยไปตามธรรมชาติหรือให้นกอยู่ได้ครับ
อืม
ก็ช่วยอนุรักษ์นกไปอีกแบบครับ
โอ้ได้มาเยี่ยมเยียนแบบนี้แล้วก็ชื่นใจนะคะกิจกรรมยังอยู่ดีจังเลยอย่างน้องเต้ยนี่มาร่วมกันตั้งแต่ตอนไหน โอ้เป็นคนหน้าใหม่ของศูนย์การเรียนรู้มาสืบทอดเจตนาต่อไป โอเคแล้วสถานการณ์ณวันนี้ของโรงเรียนเราเป็นยังไงบ้างคะกิจกรรมเกี่ยวกับนกกระเรียน
ก็มีน้องๆให้ความสนใจเกี่ยวกับนกกระเรียนมากขึ้น แล้วก็มีการใช้ศูนย์เรียนรู้นกกระเรียนตรงนี้มากขึ้นครับ
อืม
แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมนกกระเรียนมากขึ้น ชุมชนก็มีรายได้เสริมจากการพายเรือที่ศูนย์อนุรักษ์นกกระเรียนพันธุ์ไทยครับ
อืมที่น้องโฟพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่าน้องโฟน่ะจะพาพวกเราไป ล่องเรือชมอะไรบ้าง
ชมนกแล้วก็ธรรมชาติครับ
อืม
ที่ศูนย์อนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำและนกกระเรียนพันธุ์ไทย อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มาก จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่มากค่ะ สามพัน กว่าไร่ เป็นพื้นที่ที่ใช้ปล่อยนกกระเรียนสู่ธรรมชาติ และพยายามให้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยของนกกระเรียนพันธุ์ไทยนับร้อยเลยค่ะ
อุ้ย นกเป็ดน้ำ อันนี้เป็นหญ้าแห้วทรงกระเทียมอาหารของนกกระเรียน นกกระเรียนจะกินข้างใต้ มันจะเห็น ที่มันเป็นเหมือนแห้วทรงกระเทียมแล้วนกกระเรียนก็จะกิน ตอนน้ำแห้ง เป็นพืชที่สามารถวัดขนาดของน้ำได้ว่าลึกแค่ไหน
และตอนนี้เราลึกประมาณแค่ไหนคะ
ลึกมากค่ะ ไง นกเป็ดน้ำ
ที่นี่ยังเป็นที่อยู่ที่กินของนกประจำถิ่นและนกอพยพ มีนกที่พบเห็นกันประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าชนิดค่ะ ผลัดกันแวะเวียนมา บางชนิดก็อยู่ที่นี่ตลอดเลยนะคะ แต่บางชนิดอพยพมาตามฤดูกาลค่ะ
แต่จริงๆอ่ะนกจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ อย่างเช่นที่พี่ผู้ใหญ่บอกนะคะ คิดว่าหลังจากเดือนนี้เป็นต้นไปเข้าพฤศจิกาธันวานกก็คงจะยิ่งหลากหลายขึ้น
อ่ายิ่งหลากหลายครับนกจะมาหลายๆอย่างครับผม
เข้ามาตามฤดูกาลเนาะ
นกกางเขนพวกอะไรก็จะบินมา
ตลอดสามสิบ ปีที่ผ่านมา ทุ่งแสงตะวันก็บันทึกเรื่องราวเด็กกับเพื่อนเสียงใสมีปีก บันทึกเรื่องราวไว้หลายแห่งเลย แล้วก็หลายรูปแบบด้วย
พอแม่ไข่และตัวเมียมันจะร้องให้พ่อมา
กกไข่
ครับ
ดูนกใกล้บ้าน ตามบึงน้ำหัวไร่ปลายนา ดูนกในป่าลึกป่าสมบูรณ์ ดูนกเฉพาะถิ่น นกหายาก นกที่เสี่ยงสูญพันธุ์
เด็กๆจะมีโอกาสเห็นนกแต้วแล้วท้องดำได้ด้วยวิธีไหนบ้างคะ
ก็อนุรักษ์ป่าไม้ปลูกป่าไม้ให้มากขึ้นนะ
เป็นกิจกรรมสนุกสนุกในครอบครัว หรือชี้ชวนหลายๆคนมาดูด้วยกัน เกิดเป็นกลุ่มกิจกรรมขึ้น
มันเป็นประสบการณ์ที่ดีครับ ก็ได้มาดูนกเงี้ยก็ดีใจ
การที่เด็กๆได้สัมผัสความงาม เห็นความสัมพันธ์ในธรรมชาติ ส่งผลอะไรในวันที่พวกเขาเติบโตขึ้น มองโลกแบบไหนอย่างไร ติดตามค่ะ
นกอะไรอ่ะ
อันนี้ตัวมีใช่ไหม
หนึ่งโอ้โหชัดเลย
สีขาวข้างใต้ท้องแล้วก็ขาสีน้ำตาล ลูกหัวโตไซเล็ก
ใช่สวยไหมเหมือนไหมข้าวหอมต้นหอมเหมือนไหมลูกเหมือนที่เราดูในกล้องไหม
ตัวแล้ว
เป๊ะเลยหัวนกหัวโตเลยนะ หัวโตไซเล็กใช่
มันก็มี keyword ที่เราสามารถแยกนกได้ครับหางหัวปากปีก
นี่นี่นี่ไต่อยู่นี่ไต่อยู่นี่ไต่อยู่นี่
อ๋อเจอละเจอละ
การที่ชวนเด็กๆดูนกเนี่ยคะเด็กๆได้ฝึกอะไรหลายอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กเล็กๆเนี่ยจะฝึกการสังเกตค่ะเช่นแม้แต่เรื่องนกนะคะเขาก็มีความแตกต่างอย่างเช่นสีของขา สีของปีกสีของตาหรือรอบๆดวงตาจะเป็นสีเข้มสีอ่อนอย่างไรการฝึกฝนให้เด็กๆรู้จักการสังเกตจะนำไปสู่การสังเกตเรื่องอื่นๆในชีวิตอีกเยอะมากเลยค่ะในที่สุดแล้วเราก็จะเชื่อมโยงได้ว่านกกับต้นไม้กับป่ากับพื้นที่ชุ่มน้ำแบบนี้เป็นสิ่งที่สำคัญและเชื่อมโยงกัน สิ่งเหล่านี้จะทำให้เด็กๆเติบโตขึ้นอย่างมีคุณภาพและเป็นคนที่ช่วยดูแลโลกของเราต่อไปในอนาคตค่ะ
ในเขตวัดป่าเป็นเขตที่ได้รับการอนุรักษ์ค่ะ พระขอร้องให้ชาวบ้านไม่ตัดต้นไม้ ที่นี่ก็เลยมีนกมากมายหลายชนิดให้เด็กๆดูค่ะ
จากสมาชิกเด็กรักนกท่ามะไฟหวานอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ ต่อยอดเป็นอาสาสมัครวิจัยนกเงือกที่เขาใหญ่ในวันก่อนโน้น เวลาผ่านไป วิชัยนาพัวยังคงมีธรรมชาติเป็นครู และตัวเองก็เป็นครู
ปีหนึ่งมาดูครั้งหนึ่งอาจจะไม่เห็นความแตกต่างแต่ว่าถ้าเขามาดูเรื่อยๆมันก็จะเห็นว่าเออนกตัวไหนเข้ามาตัวไหนออกไปตัวไหนมาแล้วเนี่ยถ้านกที่มาแล้วเขาก็จะรู้สึก ตื่นเต้นเหมือนกับเราเองก็ตื่นเต้นที่
สานต่อกิจกรรมชมรมเด็กรักนกรักธรรมชาติที่บ้านเกิด สร้างสรรค์สื่อสารเรื่องราวธรรมชาติ ทำงานกับเด็ก พระและชุมชน แถมยังเป็นคุณปู่วัยหนุ่มค่ะ ชวนหลานสาวมาเล่นสนุก มีบทเรียนใหม่ๆใกล้ตัวให้เรียนรู้ลงมืออยู่เสมอ
จริงปากมันเหลืองมากเลยนะใช่ไหมที่เราส่องดู
อันนี้นะคะก็จะเป็นนกยูงตัวจริงค่ะ มันแอบย่องเข้ามาด้วยค่ะ
ตอนนี้กำลังออนไลน์อยู่กับ วิชัยนาพัวค่ะ แล้วก็จะมีน้องเกลมาร่วมอยู่ด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่เป็นตัวอย่างของการเรียนรู้ธรรมชาติผ่านการดูนก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทั้งสองคน สวัสดีค่ะเกล เมื่อกี้เกลอุ้มตัวอะไรอยู่ไหนเอามาโชว์หน่อยสิ
ไหนโชว์ดิโชว์ดิ
ไปไหนแล้ว โอ้สวัสดีค่ะ
เห็นไหม
ชาตรีสวัสดีเป็นหรือยังคะ โอเคใช้ได้
อืม
ปู่วิชัยโตมาก็คือ หัดดูนก สนใจเรื่องนกมาตั้งแต่เด็กๆ เพราะอะไรแล้วก็ปู่วิชัยได้เรียนรู้อะไรจากการดูนกคะ
อืม
สมองเสื่อมค่ะ
ยังไม่ได้พูดเลย
อันนี้ไม่ใช่แล้ว อันนี้ไม่ใช่แล้ว ถ้าเสื่อมอาจจะเสื่อมเพราะอย่างอื่น
ก็ ตอนเด็กๆเนี่ยมันก็ได้เห็นธรรมชาติใกล้ขึ้นเพราะว่ามีมีพระที่วัดเนี่ยเขาจัด เอ่อกิจกรรมดูนกอะไรเงี้ยครับมีกล้องมีอะไรมาเราเป็นเด็กแล้วก็เข้าไปดูแล้วก็ ก็เห็นธรรมชาติที่เหมือนว่าเราเห็นไกลๆแล้วมันมันมันใกล้เข้ามาอีกเห็นรายละเอียดของสีเห็นรายละเอียดของแววตาของนกของอะไรเงี้ยครับก็ทำให้เรารู้สึก เอ่อประทับใจ
แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้วิชัยสนใจเรื่องเกี่ยวกับประเด็นเกี่ยวกับคนกับธรรมชาติ
ถ้ามีโอกาสได้ ได้สัมผัสหรือใกล้ชิดกับธรรมชาติตั้งแต่ เอ่อเขาเรียกว่ายังเป็นยังเป็นเด็กเขาเรียกว่ายังไม่มีอะไรมามาทำให้ชีวิตมันมันไขว้เขวมากเนี่ยช่วงจังหวะนี้ผมมองว่าก็จะเป็นช่วงที่ทำให้ประทับความเป็นธรรมชาติเนี่ยไว้ในใจแล้วก็พอโตขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามแต่ว่าไอ้ไอ้ตัวธรรมชาติที่มันอยู่ในใจเนี่ยมันก็จะ พาพาคนคนนั้นเนี่ยกลับไปหาธรรมชาติจนได้อะไรเงี้ยครับก็เลยสนใจเรื่องนี้แล้วก็ชวนชวนเด็กๆชวนคนนู้นคนนี้เนี่ยมามาสัมผัสธรรมชาติด้วยกัน
อืมพี่นกคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ มนุษย์มีความรู้สึกเชื่อมโยงกับธรรมชาติได้ง่ายและเร็วที่สุดก็คือ ความประทับใจจากความงามในฐานะที่เป็นผู้ปกครองเด็กตัวน้อย การดูนกช่วยกล่อมเกลาหรือว่าช่วยสอนอะไรเด็กๆได้
มันจะเป็นตัวตัวพาเขาไปไปเห็นธรรมชาติอย่างเงี้ยครับเพราะว่าอย่างยิ่งยิ่งเด็กยุคนี้ก็จะเขาเรียกว่าใช้ใช้เวลาอยู่หน้าจอโทรศัพท์อยู่กับคอมพิวเตอร์อยู่กับอะไรซะเยอะอะไรเงี้ยครับเราก็มองว่านกเนี่ยมันก็จะเป็นเป็นตัวนำให้เขาได้ได้สังเกตได้ได้มองทุ่งนาเอ๊ะในทุ่งนามีอะไรบ้างครับพอเห็นตัวนกเอ๊ะนกมันอยู่ยังไงมันมันมีความสัมพันธ์กับอย่างอื่นยังไงบางทีถ้าอย่างโทรศัพท์เนี่ยมันมันก็จะอยู่ในในจอซึ่งมันมันสัมผัสมันมันเห็นแล้วมันเชื่อมโยงกันกันได้ยากนี่ครับ
แล้วคราวนี้พอต้องมาดูเด็กเล็กๆแบบเกลล่ะคะ
<laughs>
น้องเกลน้องเกลทำกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับนกมายังไงบ้าง
หนูก็วาดรูปค่ะแต่ก็สอนหนูให้วาดรูปตอนแรก เด็กๆหนูฉันก็สอนหนูก็วาดไม่เป็นนกค่ะหนูวาดเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะวาดมั่วๆค่ะ ก็พอโตมาหนูก็วาดนกได้ค่ะ แม้จะไม่เหมือนครูแต่ว่าฝีมือสู้ครูได้เลยค่ะ
การที่ มีโอกาสได้สังเกตการนกในธรรมชาติ มันช่วยอะไรบ้างพอเรามาวาดรูปนกอะน้องเกล
มันช่วยให้เรา มีสมาธิกับการจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราทำ แล้วก็เวลาเราทำนะคะเราก็ได้คิดว่าเราจะวาดอะไรลงไปนะคะถ้าเราวาดนกเสร็จแล้วเราก็จะวาดปลาหรือทุ่งนานะคะหรือว่าพวกอาหารที่มันกินค่ะ
แล้วณตอนนี้เนี่ยมันมีลักษณะของเครือข่ายหรือการทำกิจกรรมที่มันเป็นแบบการเชื่อมโยง คนอื่นๆนอกเหนือจากการดูนกกันในครอบครัวเนี่ยค่ะ
อย่าง
อืม
กิจกรรมที่เราทำทำร่วมกับเกล เรื่องเดินป่าดูนกที่นู่นที่นี่เนี่ยเอ่อเขาเรียกว่าผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆเนี่ยเขาก็สนใจมากพอไปไปป่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีอะไรที่ที่ชวนให้เขาทำ
อืม
กินพวกใบไม้ใบไม้ที่หล่นในป่าเนี่ยแล้วก็ย่อยออกมา
มากกว่าเรื่องดูนกได้ เช่นเรื่องดู ต้นไม้ใบหญ้าความงามหรือเอ่อ พืชที่มันกินได้ในป่าหรืออะไรพวกเนี้ยครับมันก็มีมีของเล่นเยอะไปหมด
นอกเหนือเรื่องการดูนกแล้วเนี่ยนะคะ เกลเองก็มีกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างที่วิชัยพยายามที่จะให้ใกล้ชิดกับธรรมชาติค่ะ วันนี้อย่างน้อยก็ได้รู้นะคะว่าการที่ได้ดูนกเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไร เด็กๆได้เรียนรู้อะไร และมีประโยชน์อย่างไรบ้าง มีอีกหลายที่มากเลยที่มีกิจกรรมแบบนี้ในรูปแบบที่แตกต่างกันค่ะ
มันดีกว่าดูนกในกรงเพราะว่านกในกรงก็อยู่ตรงนั้นแต่ถ้านกในธรรมชาติคือมันสามารถโบยบิน เป็นอิสรภาพของมันนะครับ
เด็กๆเกิดขึ้นมาใหม่ ค่อยๆเติบโต มีผู้ใหญ่ช่วยสนับสนุนให้เรียนรู้จากนก และทำให้เขาเปิดโลกกว้างมากขึ้น และช่วยกันดูแลรักษาต่อไปค่ะ ระยะนี้ทุ่งแสงตะวันมีซีรีส์เรื่องเกี่ยวกับ สามสิบ ปีทุ่งแสงตะวัน นำเรื่องราวในอดีตปัจจุบันและการมองไปสู่อนาคตว่าเด็กๆควรจะได้เรียนรู้อะไรบ้างจากธรรมชาติ พบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ